บายดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟทีทุกๆคนเนาะมาผมมาพอกับสาวลาซิ่ดาวเซนเคยมือนี้สาวลาซิ่ไปบอกใบบอกใบเมื่อน,นี้มี่เอฟซีผู้ใหญ่ใจดีเฮาเนาะเอฟซีโตโยงเฮาสิมาซื้อซื้อ,อยังซื้อ,อยังกับใบเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวลาสิ่เหมืนมีของขวัญให้เปมืนเป็น เอฟซีตัวยงเลยเพิ่นก็นเลยซื้อให้ก็ขอขอบมกขอข,อขอใจหลายๆเนาะที่ว่าอยากซื้อเป็นของมควรหรือว่าเป็นกำนันให้สาวลาวเป็นเนื้อได้ก็ไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องสาวลาสิซื้อ,อยังไปเบิง่งไปเบิง่งเพราะว่าเขาจะไปซื้อ,อยังก็ไปเบิง่งเพินน่นมีของหายในส่วงนี้ก็ถือว่าโอ้โหพี่นอ้องส่วงนี้กันเมียนว่าเลยจะราคากับ แทงเติบไดแนวผื่นซื้อหายกันส่วนโควิดส่วนโควิดนี่กัแปลว่าส่วนโควิดนี่กัแบบองแบที่ยังแพงอยู่ะนะแต่ก็เผื่นกันยังมีนำใจซื้อหายาาลาวเนาะตอนนี้เขากน็นํำหนาพระทางไปโดยน้องวิราดาสบายดีวิราดา ายดีเดี๋ยวพี่ตามมึงเนาะพี่น้องสาวเราสิไปจอดอยู่หันใดอันนี้ทางกงพนัง,งพันผาถัดอุโมงอันนี้ก็คือหอันการขายใหญ่เป็นเอียงอันนี้ <Okay. S 1> เต็มหลุดชาเลงเลย แถามไปอ้าเพื่อนแห้งอีลีเพื่อนเพื่อนอย่าดีดอย่าโดนลูกอันนี้คือผืนคล้ายมักอึอ่ามันแก้วคืองามแทะนี่มันแก้วงามแทะโลเท่าไหร่เจ็ดพันสามโลเซาสามโลเซา เอียงอันี้คัโอมาคำยาโกะยาวสาวผัดกีบมักอืเด้อหน่วยหนึ่งซิหน่วยใหญ่ขึ้นหน่วยหน่อยใหญ่โอ้ในอยนสามหน่วยาี้าหน่วยช้ฟอยหาหน่วยชิเออหาหน่วยชิฟเอาแม่าหาหน่วยชิมากอืหน่อยนะจากเรา เอามืงอือใหญ่คือน้อยเอาเอาเมืงอือน้อยนี่เลย้เลาวันสามหน่วยซิบสามหน่วยซิมันจางสีใหญ่ๆนี่เลยใหญ่ๆสิบหาพันใหญ่ๆิห้าพเนาะเอาเอานังเอาไปไวเห็ดแนวดีกว่าเอาไปแยงมึงเอาไปแยงมึงอะอันนี้สามโู สามโล่าได้กี่เมตรอันนี้สามโลซาวสามโลซาวสามโลซาวพี่น้องไปแม่น้องวิแม่น้องวิกำลังหาแม่น้องวิกำลังเลือกมอเตอร์เนี้ยเถวโต๊โต๊ะเรือมาเงานี่นี่นี่เออแม่นโยงใครเบิ้งด้วย่ะให้แม่น้องวิเลือก อยู่เมืองลาวใส่เงินกีบเดย <laughs> <laughs> นี่คือสามโลสิบสามโล้าวเนาะอันนี้ผัะหลี่อ่ามะขือหนว่วยเท่าไหรแม่น้องเว้ยเลยชิบหาพันหมื่นหาหมื่นหาพี่น้องหมื่นหาปะจจ่ายแล้วแล้ว ไปอีนั่งขึ้นมาจากไดมมาญ่ตอนนี้ก่ะแม่น้องวิแม่น้องวิหิวหิวมากอื้อหญ่โอ้ท่อน้ำในลูกกะลึบลงน่ะถ่วหัวผูได้ค่ะ 奶奶。

จะเวีเดนดีอ่ะเน้ยนอนนอนจะมีพอดีพอดีคัดเลยอันน,อน,นี้แว่นก็ใช้ rãi anh ăn, rãi anh hát rãi chồng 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 บรรยากาศนะคะคนเขามาเลือกทำาะรเลย 2នាក់ខាងគេនេះមកតាមនេះក៏តាមនេះតាមនេះនេះនេះគេមកតាមគេទី2ប เป็นปลัดแขนกะหลายรุ่นหลายแบบเนาะมานยันอารนก่าศนะคนกะมาหลาย Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không กาดคึกคืนนะพี่น้องเมืนอนี้ก็เป็นเมือห่งบุญของคนกลับมาตลาดซื้อข้ามไรขนาดน่ะ

你是四零八届三 เป็นทา่านแะว่ามันไปใชง้ยไม่พได้นี่มันยังอีองเงนอย่างเียนะลนันนีและสองพันอะได้เงินที่ได้เป็นถูกนะใส่แขนใส่เบ้อยวนีง้ม่าสบายดีไม่เศราสบายดีพี่น้องได้ลไมาได้ไม่ไหลทุ้งหนึ่งเปลอดต้องตรไหนเออกรถืออยู่ดิ คือยูฮันกิมชมุงหายจามพันกลี่ยงเอป่ะเอาสิล่งตลาดลุมอีกเถอะแทกที่ว่าชาวเราได้ซื้อมาเรียกคอขอบใจหลายๆเนาะผู้ใหญ่ใจดีของเขานี่ก็คือรางวัลของแบบว่าเพื่อนแบบรางวัลของคนทำความดีเพื่อนว่าไวาานนนน้พันเนาะเพื่อนเป็นเอฟซีหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ซื่อให้ชาวเราขอขอบใจหลายๆเนาะ ดีใจแห้งหลายพี่น้องบ่เคยได้จากเธอรวมเยินดีกับสาวลาวเนี่ยเด้อพี่น้องเมนมาหายกำลังใจสาวลาวเนี่ยเด้อขอขอบใจผู้ใหญ่จะดีที่ซื้อทองคำเวลานี่คำโคตรแพงเลยพี่น้องแต่เพิ่งกันยังมีนำใจซื้อใหนะ้นาะขอขอบคุณหลายๆไายบายพอกันคขิปนาเด้อ